และอย่าลืมปิดฝาหม้อพักน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เหลือเท่าไหร่เราก็ไปเติมในหม้อพัก สวัสดีครับท่านสมาชิกช่อง Engine โฟร์ Wheel on Tour ครับ เมื่อรอบที่แล้วก็ได้คุยกันถึงเรื่องการล้างหม้อพักน้ำไปละ ผมก็ประกอบหม้อพักน้ำเรียบร้อย แต่รอบนี้ก็จะมาดูกันเรื่องของการเติมน้ำ ซึ่งปัญหาอย่างหนึ่งของการเติมน้ำก็คือการไล่อากาศในระบบบางทีเติมไปแล้วน้ำมันไม่รู้ว่าน้ำมันหายเท่าไหร่ถึงจะพอ ก็มีช่างรุ่นเก่าเลยฮะ ท่านก็บอกว่าเวลาเติมน้ำ ถ้าน้ำเราหมดเลยเนี่ย เวลาเราจะเติมน้ำใหม่ ก็ให้เทน้ำเข้าไปในท่อยางรูบนที่มันไหลเข้าเครื่องอะครับ เทเข้าไปให้มันเต็มก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปในหม้อน้ำ แล้วเราก็ลองสตาร์ทเครื่อง แล้วค่อยๆเติมในหม้อพักไปเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยอากาศมันจะในระบบมันจะน้อย เดี๋ยวเราก็ลองทำดูตามที่ท่านแนะนำแล้วกัน เพื่อจะได้สะดวก แต่ว่าถ้าเป็นช่างรุ่นใหม่ๆ ท่านก็จะมีกลวยที่มีกลวยไล่อากาศนะฮะ อันนั้นก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวก แต่สำหรับผมก็อาจจะต้องใช้วิธีแบบที่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆท่านแนะนำ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับก็น้ำยาเป็นน้ำยาหล่อเย็นที่ผมซื้อมาแล้วก็ผสมแล้วนะครับ ท่านบอกว่าเติมแค่เต็มนะ อย่าให้มันมากครับ มันยังมันยังยุบลงไปได้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยๆใส่เข้าไป แต่อย่าลืมปิดวาล์วไอ้ปิดจุกข้างล่างนะครับ กับไอ้ท่อยางข้างล่าง ไม่ใช่เติมไปแล้วน้ำข้างล่างก็ไหลโจ๊กไปเรื่อยๆในหมดเลยนะน้ำยา โอเคครับ น้ำยาค่อยๆซึมลงไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราทากาวพอดีมีกาวทาปะเก็นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราทาหน่อยบางท่านก็บอกว่าไม่ต้องทาก็ได้ เพราะว่าตัวรัดมันรัดแน่นอยู่แล้ว แต่ของมันมีอยู่ใช้ซะหน่อย ยังยุบได้อีกนะครับเดี๋ยวเติมเข้าไป เหลือเท่าไหร่เราก็ไปเติมในหม้อพัก โอเคนะครับเดี๋ยวผม ประกอบเข้าท่ออาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันจะตึงพอดี โอเคไม่ยากเท่าไหร่ ก็ กิ๊บรัด อย่าลืมนะครับกิ๊บรัดหนีบให้เรียบร้อยเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาวิ่งวิ่งไปเกิดแรงดัน ที่เกิดจากความร้อนเนี่ย ดันท่อยางถอยไปแล้วน้ำออกหมดเนี่ยงานเข้าเหมือนกันนะครับ โอเค ครับที่เหลือก็ ใส่หม้อพัก ถ้าเป็นหม้อน้ำรุ่นเก่าๆฝาตรงหม้อน้ำมันเปิดง่ายนะครับแต่นี้มันรูนิดเดียวเองอะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับหม้อพักที่ล้างแล้วเนี่ยมันก็สดใสแวววาวดี นะฮะ เราก็จะเห็นสีน้ำยาแล้วคราวนี้ มันจะเป็นข้อสังเกตง่ายนะครับว่าน้ำ รถมันบกพร่องอะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้าน้ำแห้งนี่งานเข้า อีกตัวหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือฝาหม้อน้ำ ด้านบน ด้านล่างเราใส่ไปแล้วหน้าตาเหมือนกันเลย โอเคแล้วครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องดูแล้วดูว่า น้ำมันจะหายไปเยอะไหม ถ้ายุบลงไปเยอะต่ำกว่าขีดของหม้อพัก เราก็เติมได้ ดูความเรียบร้อยอีกทีนะครับว่ามีอะไรหลงลืมหรือเปล่า เดี๋ยวเกรงว่าพวกท่อยางอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ เสียดสีกับใบพัดทำให้เสียหาย มากกว่าเดิม โอเคครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู น้ำในหม้อพักยุบไป น้ำในหม้อพักก็ยุบไปนิดหน่อย เดี๋ยวเราดูยาวๆอีกที รอให้ปั๊มน้ำมันทำงานก่อนแล้วก็จะได้ดูว่าน้ำมันขาด ครับในช่วงที่เรา ทดลอง เช็คดูระดับน้ำอยู่เนี่ยเราก็เช็คดู รอยต่อต่างๆนะครับว่ามันมีการหยดรั่วไหม ครับสำหรับวิโก้เครื่อง สองพันห้า คันนี้นะครับ ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลองสตาร์ทเครื่องเช็คจุดรอยต่อต่างๆ เป็นที่เรียบร้อย ไม่มีจุดไหนที่รั่วแล้วก็เติมน้ำในหม้อพักไว้ประมาณนี้นะครับ เมื่อท่านวิ่งระยะยาวๆ ก็อาจจะต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งและอย่าลืมปิดฝาหม้อพักน้ำให้เรียบร้อยนะครับเพราะมิฉะนั้นมันจะพ่นออกหมด ขอบคุณสำหรับความรู้ต่างๆที่ท่านได้ทำและโพสต์ไว้นะครับ ผมก็ได้นำมาใช้ประโยชน์กับรถของตัวเอง ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ